สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะคะ แหมวันนี้ก็เห็นภาพนะ ควีนเซลีนของเรานะคะ เดินทางไปต่างประเทศเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าความฮอตเปรี้ยงปังค่ะ ของแต่ละรูปแต่ละช็อตไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะจ๊ะ พอพี่ๆสื่อเขาเอามาลงข่าวค่ะ ก็ได้รับการตอบรับดีเหลือเกิน แล้วหลายคนก็ติดตามน้องกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ อย่างภาพนี้ค่ะ แอดกิฟเอามาให้ดูกันนะคะ เป็นของ Nielsen ค่ะ เขาก็มีการลงภาพอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโหมดนะ ดาราคนดังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จัดอันดับค่ะ แล้วเขาก็จัดอันดับค่ะ ภาพที่มีคนดูมากที่สุดนะคะ แล้วดูสิเนี่ย แอดโป้ยดูเพลินเลยทีเดียวนะคะ ดูสิคะทุกคนว่ามีภาพน้องนะ ติดใน สิบ อันดับเนี่ยถึงกี่ภาพ เป็นไงแอดโป้ย
โอ้โฮ ต้องบอกว่าหลายภาพเลย
นี่ อันดับที่สามรูปหนึ่ง
อันดับที่ห้า
และอันดับที่หก
อันดับที่หก
เออ ยังไงบ้าง
ขออนุญาตขอโทษ Nielsen ด้วยนะครับ เมื่อเช้าแอดพิมพ์ อ่า เครดิตเขาที่เอาคลิปเขามาลง แล้วพิมพ์ผิดจากตัว N เป็นตัว R ครับ <chuckles>
ต้องอ่านว่าอะไรอ่ะ
ก็ถูกแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนพิมพ์ผิดไงเป็นพิมพ์ตัว R แทน
อ๋อ ด่าเขาเซอร์เลยเหรอ
<chuckles> ขอ
นิวเซอร์เลยเหรอ
ฝากขออภัยด้วยครับ
อ่า อ๋อ แสดงว่า Apple ก็คือเห็นแล้วค่ะจากนิวเซน่
ใช
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นรูปที่คนดูมากที่สุดเป็น most view photo เลยนะ
ใช่เพราะว่ารูปเซตนี้นี่คือเมื่อเช้าเนี่ยหน้า
เออ
Twitter คือแห่กันแชร์เยอะมากด้วยนะ
อืม
คือแบบไม่ใช่แค่เข้ามาดูในนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาแบบก๊อปมาลงมาแชร์มา retweet กันเนี่ย คือเยอะมากจริง ๆ บน Twitter ครับ
อืม
เยอะมาก ๆ เลยแหละ
ก็มีแคปชั่นในแต่ละรูปไม่เหมือนกันนะคะ ก็มีบอกด้วยว่า let's go to แอล เอ ค่ะ และอีกรูปหนึ่งก็บอกว่า Blackpink Lisa today's cute นะคะ ก็บอก โอ้โห วันนี้น่ารักอีกแล้ว
โอ้โฮ ต้องบอกว่าน่ารักทุกวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นี่มาในชุดแบบชุดเต็มของ Celine เลยทีเดียวนะครับ แอดกิฟ
เขาเรียกว่าเต็มยศอะ
โอ้โฮ
อวยยศมาเลย
บางคนเขาแซวใน Twitter บอกว่า แหมน้องมาแบบหัวจรดเท้าเลยทีเดียว
ใช่ ต้องบอกว่าชุดเต็มไม่เท่าไหร่ ตอนถอดแจ็คเก็ตข้างนอก
โอ้โฮ
น่ารักมาก เสื้อข้างในเป็นเสื้อสีขาว เห็นยัง
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยเนาะเออ
ดีงามมากเลย
ดีงามพระรามเก้ามากเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใส่เต็มก็เท่ พอถอดออกก็ so cute อย่างที่คอมเมนต์เขาบอกกันนี่แหละค่ะ
ใครจะไปเชื่อว่าจะมี สอง ฟังก์ชันนะครับ ในคนเดียวในวันเดียวเลยแบบนี้เนาะ
เก่งเนาะถอดเสื้อปุ๊บเป็นอีกลุคนะคะ
เออ
ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเป็นภาพที่คนดูมากที่สุดนะในแต่ละวันนะคะ ซึ่ง lisa ของเราก็ครอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครองสื่อเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียกว่ายึดหน้าฟีดเขาไปเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงอัปเดตนะคะ นี่จ้ะ ก็เป็นรูปนี้แหละนะคะ ขึ้นปกอีกแล้วอะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าโคตรเท่เลยนะครับ
อ่า ซี อาร์ Fashion Book นะคะ
ที่หน้าปกก็เขียนเลยว่า Front Row นะครับ ด้านบนขวามือนะครับ
ค่ะ
คือแบบว่าเป็นลุกที่โคตรเท่ครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้ง <chuckles>
เท่มาก เสื้อแจ็คเก็ตหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างเข้ากันหมด ผมเผมนะคะ แล้วดูดวงตาคือแบบกร้าว กร้าวใจมาก
อันนี้คือ skill นางแบบนี่เขาเรียกว่าปลดล็อก skin นางแบบทองคำแล้วนะครับ คือเก่งมากจริง ๆ ในการ act art หน้าตาของน้อง แล้วก็ท่าโพสนะฮะ คือมันดูแบบว่าเหมือนนางแบบไปทุกวันทุกวันนะน้องนี่
ซึ่งหลายคนก็ชมว่าที่ lisa โดดเด่นขนาดนี้ เพราะว่าน้องเนี่ยแบบน่าจะดูเป็นตะวันตกก็ได้
อา ใช
จะเป็นแบบทางโซนเอเชียก็ดี
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ หน้าทันสมัยเหรออย่างเงี้ย เขาเรียกว่าหน้าอะไรอะ หน้าอินเทรนด์
เขาเรียกว่าหน้าตามีเสน่ห์นะครับ
อ๋อเหรอ เออแค่นั้นเลยไม่ต้องหาคำอธิบายนะคะ
<chuckles>
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นบก.นะ ระดับโลกเขาบอกว่าเป็นคู่แข่งกับแอนนาวินทัวร์เลยนะคนเนี้ย
อื
เป็นคนที่คัดเลือกน้องขึ้นมา
ม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปกนี้เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีด้วย
ของ ซี อาร์ Fashion Book ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อา
ในรอบ สิบ ปีแบบนี้เขาก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มขอตัวท็อปๆเนี่ยมาขึ้นปกมาลงเป็นคอนเทนต์ของเขานะคะ แล้วที่ทุกคนแบบว้าวมากก็คือแบบหนึ่งในนั้นคือ lisa ซึ่ง lisa เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าผู้หญิงไทยคนเดียวอะที่ได้ขึ้นปก
อืม
ซี อาร์ Fashion Book อะ
ถูกต้อง จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ <tsk> เขาเรียกว่ามันต้องยิ่งใหญ่ แล้วก็จารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ ในวงการแฟชั่นนะ เพราะนี่คือเรื่องใหญ่มาก
คือเอาง่ายๆนะ ทำไมแบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงถึงสร้างเรื่องมหัศจรรย์ได้ทุกวัน
ถูกต้องครับคือ
ที่เขาจะบอกว่า lisa สร้างเรื่องนี่คืออย่างงี้นะ
แล้วแล้วที่สำคัญคือน้องเนี่ยมักทำจนเรารู้สึกแบบชินไปแล้วอะ
เป็นเรื่องปกติเออ แต่จริง
ทั้ง ๆที่มันคือเรื่องใหญ่มาก ๆใน
ใช่
ในวงการอุตสาหกรรมต่าง ๆ ที่น้องอยู่อะเออ
คือคำว่าคนเดียวในโลก คนไทยคนเดียว ผู้หญิงไทยคนเดียวเออ
สร้างประวัติศาสตร์บันทึกประวัติการณ์
อะไรก็อื้อหือ
หนึ่งเดียวคนนี้
เออ
<chuckles>
คือพูดง่ายๆว่า lisa ทำทุกวันจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายของน้องนะ แต่จริงๆมันคือเรื่องที่แบบมันขนลุกทุกเรื่องอะ
มันคือเรื่องที่พิเศษที่มีอีกหลายคนบนโลกอยากไขว่คว้าเอาไว้ แต่ว่าก็ทำไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ จริง ๆ ครับ
มันไม่ใช่หนึ่งในล้านนะ สิ่งที่น้องทำมันคือหนึ่งในร้อยล้าน หนึ่งในพันล้านเลย เพราะว่า
ถูกต้อง
จะมีสักกี่คนนะคะที่มาได้ถูกจังหวะ ถูกเวลาที่สำคัญก็คือความสามารถถึงแบบนี้ด้วยนะ เออ ประมาณนี้ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราก็ถนัดอวย
อ้าว เราอวยบนความ
เพราะมันเรื่องจริง
เราอวยบนความเป็นจริงครับ
เออ นะคะ แต่ว่าแบบวันนี้ก็ขัดใจอะไปเห็นบางเพจก็หมายถึงว่าจับแต่ประเด็นแบบนะประเด็นชวนตีแล้วก็เหมือนอารมณ์ว่าแบบ
อ๋อ อภินิวใช่ไหมครับ?
ให้ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่
<chuckles>
อ่ะพี่นิวก็อวยเก่ง นะคะ แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แต่หมายถึงว่าบางเพจที่พยายามจะแบบเออมีแต่เรื่องปมแบบไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เรียกเรียกแขกดี แต่เรารู้สึกว่าเรื่องดีๆของน้องอะมันเยอะ เราอยากจะคุยมากกว่า
อา ถูกต้องครับ เพราะว่า หนึ่งเลยเราทำเพื่อซัปพอร์ตน้องด้วย
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช
เพราะงั้น่เราก็อยากนำเสนอในมุมดี ๆ นะครับ เมื่อไหร่ถ้ามีคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบมุมดี ๆ ด้านดี ๆ เกี่ยวกับน้อง ไม่ว่า น จะเป็นสถิติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็อยากนำเสนอออกมาให้มัน ให้มันตรงแล้วก็ดีที่สุดเนาะ
นี่นับถือใจแอดโป้เลยนะ แอดโป้บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องที่ต้องเชียร์น้อง ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ผลโพลนี่นั่น แอดโป้บอกว่าไม่เป็นไรวิวไม่เยอะไม่เป็นไร แต่ว่าจะต้องทำเรื่องน้องออกมา ทุกเรื่องเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่คือถ้ามีโอกาสแล้วก็มีเวลาเนี่ย เราก็อยากจะบันทึกเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ด้วยตัวเราเองด้วย
อืม อ่า เพจไหนไม่ทำ LisaWay ทำ
อา ไม่มี ไม่มีวิวก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบางจริง
<laughs> จริงเหรอ
ๆ เพราะว่ามัน มันคือสิ่งที่ควรบันทึก
เออ
แล้วก็ต้องบอกว่าในฐานะคนที่ทำคอนเทนต์ หนึ่ง คนเนี่ย
อ่า
เราทำคอนเทนต์ของ อะ อย่างน้อง ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราเชื่อว่าการนำเสนอมุมมองดี ๆ ด้านดี ๆ ของน้องเนี่ย มันไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น
อ่า
ๆ อีกหลาย ๆ คนไม่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำไม่รู้
เออ
แต่เราจะทำ
ก็คือไม่ใช่แค่ support น้อง แต่ว่าคนที่ดูก็จะได้รับพลังบวกไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีที่สังคมไทยต้องการมากในวันที่มันอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ วันนี้แหม ท้ายคลิปนี่เป็น inner รัวๆเลยจริงจังนะคะ
โอ้จริงจังครับจริงจัง แต่ส่วนใหญ่จะหวีดนะครับ เพราะว่าจะกรี๊ดกับน้องมากกว่าสาระนะครับ <chuckles>
เออไม่อยาก ไม่อยากให้แบบเครียดเนาะ เออ ประมาณนี้เข้ามาก็ขอให้เจอแต่ความสุขแล้วกันนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็นำภาพความสำเร็จของน้องนะ สองเรื่องมาเล่ากันละกัน แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกเจอกัน LisaWay
ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย